สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮียนัน คนคอหวย แล้วก็เลขลับกองสลากมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ สำหรับเฮียนั่นกะหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะเอามาให้เบิ่งให้ชมคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เลขบ่หลายโตเลขบ่เลขมันบ่หลายโตบ่หลายหางค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้า เจ็ดเก้านี่ชนกับเลขเยวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขเยวันก็ได้เจ็ดเก้า เจ็ดแปด สี่เก้า สี่แปด เลขเฮียนั่นเพิ่นนี่สิมีอยู่สองหาง เลขสามตัวหนึ่งหาง เลขสองตัวหนึ่งหาง เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าห้า เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เผื่อมันมางวดนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากหลุดหลายงวดแล้ว ขอบคุณเจ้าของข้อมูล เอฟ อาร์ ซี ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ เปิดไปขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี นำคือกันค่ะ ที่มาติดตามมาเบิ่งมารับชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ขอบคุณทั้งแอดมิน เจ้าของเลขเจ้าของหวยค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้เป็นของคนคอเลขคนในมันคนคอหวยค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ เลขคนในงวดก่อนนั่นงวดหนึ่งเดือนสามในเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดสิบหกเดือนสามในเขาสองตัวล่าง งวดนี้สิอาจสิเขาทั้งบนทั้งล่างอีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขสามตัวมีเจ็ดสามแปด สามศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าเก้า เลขสองตัวก็มีสามแปด ศูนย์เจ็ด ห้าเก้า แล้วก็เจ็ดห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเบิ่งเอาไปเสี่ยงดวงกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเป็นของแอดคนที่สามนะคะพี่น้องค่ะ อ่า เด็กคำนวณสูตรใหม่ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ สองอันอยู่ข้างล่างนี่เป็นงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่างเพิ่นเข้าศูนย์เจ็ด งวดนี้เข้าสามศูนย์ ต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่นี่ก็เลขสี่หางคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ หาเก้าก็ชนกับเฮียนั่น เจ็ดหานี่ก็ชนกับอ่าเลขคนในบางหนึ่งหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ห้าเก้า สามเก้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ